Football What If จะเป็นยังไงถ้าเมสซี่กลับมาบาร์เซโลนามาดูกันว่าเมสซี่เนี่ยจะพาบาร์เซโลนากลับมายิ่งใหญ่ได้หรือเปล่า พร้อมแล้วลุย และนี่ฮะคืองานเปิดตัวของลีโอเนลเมสซี่ซึ่งต้องบอกเลยว่าแฟนบอลโอ้โหมาต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนี่เมสซี่เซ็นลายเซ็นไปให้นะฮะพร้อมกับผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็คนมาลายล้อมต้อนรับการกลับมาของลีโอเนลเมสซี่นะฮะและเบอร์เสื้อที่จะใส่แน่นอนนะนั่นก็คือเบอร์ 10 นั่นเองของเมสซี่นะซาบี้บอกว่าเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วหลังจากอันซูฟาตินะครับย้ายไปอยู่กับไบรตันในสัญญายืมตัวนะเมสซี่ก็บอกว่ามั่นใจมากโดย 11 ตัวจริงก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเมสซี่ก็จะได้เป็นกัปตันทีมนะฮะพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าโอ้โหดูแข็งแกร่งมากชุดนี้และนี่ก็จะเป็นแมตช์แรกในลาลิก้าสเปนนะฮะของลีโอเนลเมสซี่โดยการเจอกับเกตาเฟ่นั่นเองเกตาเฟ่ก็จะมีเมสันกรีนวูดนะครับที่จะเป็น star boy ตอนนี้นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าโหกราฟิกสวยจริงๆนะภาคนี้มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็รดน้ำต้นไม้นะและจากจังหวะนี้กุนโดกันไหลให้เมสซี่ลีโอเนลเมสซี่มาแล้วและยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟแต่มีชัวฟิลิกนะฮะมาซ้ำและเป็นประตูก่อนเลย1-0นะฮะโอ้โหเลี้ยงมาสุดเส้นนะฮะนี่ฮะดูจังหวะ rebound อีกทีหนึ่งออกนำไปแล้ว1-0นะจากจูอาฟิลิปส์ฮีเฮสปอร์ตและจังหวะนี้เมสซี่ปั๊มบอลนะอ้าวแล้วให้เลวานเลี้ยงไปเองฮะเลวานดอฟสกี้ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะไม่นานมากนำไปเลย2-0จากเลวานดอฟสกี้นะฮะต้องให้เครดิตลีโอเนลเมสซี่ที่เข้าไปปั๊มนะและก็แน่นอนฮะเครดิตของเลวานดอฟสกี้ที่เป็นผู้ทำประตูนะยิงอย่างคมเลยนะฮะเลวานโอ้โหสุดยอดเลวานเมสซี่จูอาฟิลิกนะฮะจังหวะนี้บอลอยู่ที่เลวานไหลไปให้เมสซี่เอาละครับเมสซี่ใช้ speed ความเร็วลีโอเนลเมสซี่จะได้หรือเปล่าลูกนี้ลีโอเนลเมสซี่ยิงเรียบร้อยฮะโอ้โหไปที่เสาแรกลีโอเนลเมสซี่นั่นเองทิ้งห่างไปแล้วฮะโอ้โห3-0จากบาร์เซโลนานะฮะไปดูการเข้าทำของลีโอเนลเมสซี่อีกรอบนึงโอ้โหเมสซี่วิ่งมาเองเลยฮะและเหมือนจะยิงเสาสองป้างเข้าไปเสาแรกเรียบร้อยฮะนี่ฮะดูอีกทีไม่มีล้ำหน้าแต่ใดๆทั้งสิ้นลีโอเนลเมสซี่ยังคมเหมือนเดิมนะฮะนี่ซาบีถึงกับตบมือให้เลยเรามาต่อกันที่จังหวะนี้นะฮะโอ้โหกุนโดกันตวัดให้เมสซี่เมสซี่ยิงโอ้โหเรียบร้อยฮะขึ้นนำไปแล้วฮะ4-0และ2ประตูจากลีโอเนลเมสซี่โหสุดยอดจริงๆฮะดูจังหวะนี้อีกทีฮะเป็นการต่อบอลเบรดี้กุนโดกันตวัดมาให้เมสซี่โอ้โหเอาละจังหวะนี้ลีโอเนลเมสซี่ลากมาเมสซี่ยังไปได้อยู่เมสซี่ไปเองเมสซี่พาตัดเข้าในมาเมสซี่ยิงลูกนี้โอ้โหแฮตทริกฮะของลีโอเนลเมสซี่นั่นเองดูจังหวะนี้อีกทีฮะลากเข้ามาแล้วเงยหน้ามองนิดนึงซัดด้วยซ้ายนะฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะลีโอเนลเมสซี่กับแมตช์แรกมาถึงก็แฮตทริกเลยบอกเลยว่าบันเทิงแล้วฮะทีนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะลีโอเนลเมสซี่นี่ซาบี้แบบสะใจมากและจบเกมฮะบาร์เซโลนาก็ชนะไป 7-0 ฮะ 7-0 นะครับกับเกตาเฟ่นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเลียเนลเมสซี่เป็นคนแฮตทริกนะในแมตช์นี้แหมแต่สกอร์ 7-0 นี่ก็เกินไปนะครับน่าจะยิงเพิ่มอีกลูกหรือว่าลดสักลูกหนึ่งก็ได้นะไม่เสียหายอะไรนะครับ 7-0 อีกแล้วเซ็งเลยนะครับ นี่ฮะเลียเนลเมสซี่เดอะแบกของแท้แฟนๆก็อาจจะดูเบาบางลงนะครับบางคนก็ออกไปก่อนเพราะกลัวรถติดนะครับผม นี่เมสซี่ก็เดินมาอย่างเท่เลยนี่หลังจากนั้นนะบาร์ซ่าก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะฮะแพ้แล้วก็เสมอนะยังไม่ชนะเลยนะครับมีชนะปอร์โต้นะครับจากนั้นก็กลับมาชนะนะครับโอ้โหและแพ้อีกนะโอ้โหไม่รู้สะดุดอะไรเยอะแยะนะครับมีแพ้มีเสมอมีชนะนะครับเราไปดูในแมตช์ต่อไปกันเลยดีกว่าว่าจะเจอกับอะไรนะครับบิ๊กแมตช์นะต่อไปเจอกับเรอัลมาดริดนะฮะต้องบอกเลยว่ามาดริดชุดนี้นี่อย่างตึงเลยนะแล้วที่สำคัญเนี่ยเจอในบ้านบาร์ซ่าด้วยพร้อมแล้วลุยซึ่งต้องบอกเลยว่าแมตช์นี้เราขาดเลวานไปเนื่องจากบาดเจ็บนะฮะไม่เป็นไรเอาเมสซี่มาเล่นเป็น false nine แล้วพร้อมแล้วลุยโอ้โหต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นทุกครั้งนะครับที่มีเอลคลาซิโกนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยมาดริดกับบาร์ซ่านะเดือดแน่นอนโอ้โหถ้าโรนัลโดยังอยู่มาดริดนะเจอกับเมสซี่นี่บอกเลยว่ารื้อฟื้นความหลังแบบมันๆแบบตึงๆอ่ะ โอ้โหนี่ฮะชุดอย่างเท่เลยนะแต่ละคน ผมว่าภาพสวยขึ้นเยอะเลยนะเอาจริงแต่กระตุกนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็ อัปเดตมาแล้วนะเฮ้ยแฮร์รี่เคนว่ะงงเลยนะครับ โอ้โหมีแฮร์รี่เคนด้วยอันนี้บอทซื้อจังหวะนี้ฮะเคนเบลลิงแฮมโอ้โหเบลลิงแฮมโอ้ยให้เคน เบลลิงแฮมได้บอลอยู่เบลลิงแฮมรอจังหวะเอ้ายิงเฉยเลยฮะและเป็นประตูด้วยฮะจูดเบลลิงแฮมโอ้โหโดนเล่นก่อนเลยฮะบาร์เซโลนาโอ้โหเป็นไปได้ไงเนี่ย โอ้โหตึงจัดเลยอ่ะผมบอกเลย ดูจังหวะนี้อีกทีนะฮะนี่ hyper motion นะฮะปึ๊บเบลลิงแฮมรอแป๊บหนึ่งทิ้งจังหวะและยิงเข้าเสาแรกแบบเยือกเย็นมากเลยนะเบลลิงแฮม โอ้โห ตึงจัดเลยนะครับ จูดเบลลิงแฮม ปรับตัวไม่รู้คืออะไรโอ้โหจูดสุดยอดเลยและซาบี้นะครับก็สีหน้าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่และเป็นจังหวะบุกนะชัวร์ไหมนี่เอาละครับลูคัส ยังไงต่อเบลลิงแฮมส่งให้แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนยิงลูกนี้โอ้โหอีกลูกหนึ่งนะฮะ โอ้โหโดน2ลูกติดๆเลยใน31นาทีนะครับผมเอาไปดูภาพช้ากันอีกทีฮะการประสานงานของจูดเบลลิงแฮมกับแฮร์รี่เคนนี่ฮะ โอ้โหปั้งเข้าไปเรียบร้อยฮะนี่ฮะจังหวะนี้ครับโอ้โหตึงจัดและยิงคมด้วยนะ ถ้าไม่ได้ประธานเป้ก็คว้าแฮร์รี่เคนมาเลย โอ้โหโดนออกนำไปแล้ว2-0นะอันเชลอตติแบบตบมือให้เลยเอาละครับมาดริดยังได้ครองบอลต่อเนื่องเอาลากมาแล้วยังไงต่อครับ ลูกนี้บราฮิมและเคนอีกรอบนึงตวัดโอ้โหเรียบร้อยฮะ กลางดงเลยครับจังหวะนี้เป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมอีกแล้วนะฮะของเรอัลมาดริดเกิดอะไรขึ้นกันนะครับกับบาร์เซโลนานะครับตอนนี้โดนไปแล้ว3-0ที่ Spotify Camp Nou นะฮะโอ้โหนี่ฮะดูจังหวะกันอีกทีฮะเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับตัดเข้ามาแล้วปาดเข้าให้ยิงโล่งๆฮะเตอร์สไตเกนเซฟไม่ได้หมดสิทธิ์เซฟนะฮะนี่ฮะตุงตะข่ายเลยโอ้โหซาบี้ถึงกับงงเลยนะครับเกิดอะไรขึ้น what และจังหวะนี้ฮะบาซ่าได้เล่นหน้ากรอบเขตโทษกุนโดกันให้ลาฟินยา ยังไงต่อครับม้วนอยู่ให้เลวานซัดลูกนี้โอ้โหเอาละครับตีตื้นขึ้นมาเป็น3-1จากเลวานดอฟสกี้นะฮะ โอ้โหวันนี้เจ้าตัวฟิตไม่เต็มที่นะก็เลยลงในฐานะตัวสำรองนะครับแต่กลับทำประตูให้ทีมได้นี่ฮะดูจังหวะนี้อีกทีพยายามไถไปไถมานะครับและจบที่เลวานนะฮะเลวานรับจบเองนะครับต้องมาดูกันว่าอีก2ประตูจะเอาคืนได้หรือเปล่านะฮะโอ้โหดูซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยนะเลวานและหมดเวลาเรอัลมาดริดก็เอาชนะบาร์เซโลนาที่บ้านไปได้3-1นะอันเชลอตติและซาบี้เฮอร์นันเดสนั่นเองนะครับเมสซี่ถึงกับแบบโอ้เหนื่อยเลยนะฮะไม่ไหววันนี้แบกไม่ได้จริงๆนะ โอ้โหนี่กับเบลลิงแฮมนะครับ และในแมตต์ต่อมาเราเจอกับบิ๊กแมตช์เหมือนเดิมนะฮะเจอกับแอตเลติโกมาดริดซึ่งเวอร์ชันนี้มีฟานไดด้วยนะส่วนนี้ก็คือ11ตัวจริงของเรานะพร้อมแล้วลุยเมสซี่ก็ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่แต่ต้องเอาลงแล้วก็เป็นการเจอกันนะระหว่างบาร์เซโลนากับแอตเลติโกมาดริดนะวันนี้ก็เล่นที่บ้านบาร์เซโลนานะ Spotify Camp Nou นะครับโอ้โหมีฟานไดด้วยนะในเซฟนี้อันนี้คือผมปล่อยให้บอทมัน run ตัวไปเลยนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆอลังการจริงๆนะครับผมชอบมากเลย cutscene อะไรแบบนี้นะรู้สึกอินไปตามไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาได้นะโอ้โหเลวานอย่างรอฟันไดเลวานมาดูกันว่าจะผ่านได้หรือเปล่า โอ้โหซาบี้กับเซียไมโมเน่นะฮะ ตึงๆนะครับแมตช์นี้จังหวะนี้อองตวนกริสมันนะครับโอ้ยเบิ้ลเอ้าโล่งๆฮะโคเคโอ้โหเรียบร้อยฮะขึ้นนำไปเลย1-0นะในนาทีที่65นะจากแอตเลติโกมาดริดนะครับ โอ้โห เอาละครับล้างไม่ดีแล้วครับบาร์เซโลนาต้องเร่งเกมหน่อยครับนี่นะฮะต้องบอกเลยว่ามาจากจังหวะนี้นะครับเรียบร้อยฮะขึ้นนำไปก่อน1-0ต้องเอาคืนละเอาชนะให้ได้นะครับเพราะตอนนี้ก็สถานการณ์ยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ด้วยกับบาร์เซโลนานะฮะ โอ้โหเตอร์สไตเกนถึงกับเซ็งและหมดเวลานะฮะโอ้โหบาร์เซโลนาก็แพ้ไป1-0คาบ้านอีกแล้วนะฮะ โอ้โหต้องบอกเลยว่าแฟนๆถึงกับเซ็งกันเลยทีเดียวนี่นะฮะแพ้ 1-0 นี่เจ็บใจจริงๆนะกระสุนด้านมากเลยช่วงนี้บาร์เซโลนาของเรานะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับอ่ะพร้อมที่จะสู้ต่อไปนะครับเบรดี้ก็คุยกับโมลิน่านะฮะนี่เดปอลนะครับผมและในแมตต์ต่อมาฮะเจอกับมาดริดอีกรอบนะครับในการชิงโคปาเดเลนะครับหรือบอลถ้วยของสเปนนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นบาร์ซ่ากับมาดริดอีกแล้วฮะเอลคลาซิโกนะฮะแฟนบอลก็แห่หลั่งไหลเข้ามาแล้วนะครับซึ่งวันนี้บาร์เซโลนาจะแพ้ไม่ได้นะครับเป็นการเจิมแชมป์แรกนะถ้าแชมป์แรกมาเนี่ยเดี๋ยวแชมป์ต่อไปก็มาแน่นอนนะฮะต้องบอกเลยเอาละครับจังหวะนี้กุนโดกัน แล้วเจ้าฟิลิกจ่ายมาโอ้โหไม่ล้ำด้วยฮะเลวานยิงนำก่อนเลย1-0เอาแล้วครับวันนี้ไม่ได้มาเล่นๆด้วย โอ้โหต้องบอกเลยว่าตึงจัดเลยครับเลวาน ช็อตนี้เลวานดอฟสกี้ครับผู้นำในเกมรุกอีกคนหนึ่งฮะที่ประสานงานกับลีโอเนลเมสซี่แล้วก็จูอัลฟิลิปส์นะครับนี่ฮะไปดูภาพช้ากันครับปั๊บนี่ฮะจูอัลฟิลิปปั๊บแปะเข้ามาแล้วเลวานยิงเรียบร้อยฮะ เยือกเย็นจริงๆทั้งคนจ่ายและคนยิงนะครับนี่ เอาละครับขึ้นนำไปแล้ว1-0ดูว่ามาดริดจะกลับมาได้หรือเปล่า สุดยอดมากครับบาร์เซโลนาและจังหวะนี้ครับเวเนซิอุสมาเองครับเวเนซิอุสชิปลูกนี้มาแล้วยังไงต่อครับ โอ้โหแปะคืนแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับบาเวเด้ตีเสมอได้นะเป็น1-1นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆเวเนซิอุสสู่บาเวเด้นะฮะแล้วก็มีแฮร์รี่เคนด้วยอีกคนหนึ่งนะดูจังหวะภาพช้าอีกทีกระดกเข้ามาแล้วบาเวเด้ส่งคืนแล้วส่งคืนให้บาเวเด้อีกรอบแล้วยิงเรียบร้อยฮะ1-1ฮะต้องบอกเลยว่าเกมอย่างมันครับตอนนี้ มาดูกันว่าใครจะได้คว้าแชมป์ถ้วยนี้ไปนะครับขึ้นชื่อเป็นคู่สุดยอดของสเปนแล้ว ไม่ง่ายแน่นอนและจังหวะนี้ครับเคนยังไงต่อครับ เวเนซิอุส เอาละครับจังหวะนี้เวเนซิอุสยิงโอ้โหเรียบร้อยขึ้นนำไปแล้ว2-1ในนาทีที่85นะครับโอ้โหดราม่าจัดๆต้องมาดูกันนะว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับกูตัวนี่คือวิ่งฉลองรอแล้วฮะว่าได้แชมป์แน่นอนนะฮะโอ้โหสุดยอดจัดเราไปดูภาพช้ากันเลยดีกว่าครับนี่ฮะภาพช้า ปึ๊บฝากคืนแล้วก็นี่ครับเวเนซิอุส โอ้โหซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยฮะ2-1แต่ดูกันว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ ต้องมารอดูกันปาฏิหาริย์เมสซี่จะมีไหมนะครับและปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะครับจบเกมบาร์เซโลนาแพ้เรอัลมาดริด2-1นะครับ
และมาดริดก็คว้าแชมป์ไปนะครับ ส่วนบาร์เซโลนาได้อันดับ 2 ไปนะอ่ะเราก็ skip ไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นการคว้าแชมป์ให้ทีมอื่นนะ และใน UCL นะฮะเราต้องออกมาเจอกับอาร์เซนอลนะครับ มาดูกันว่าจะจบลงที่ผลสกอร์เท่าไหร่นะครับ ซึ่งในเลกแรกเนี่ยเราก็เสมอกับอาร์เซนอลไป2-2นะ นี่ก็ผู้เล่นที่น่าจับตามองนะฮะกาเบรียลมาติเนลลี่นั่นเองนะ อาร์เซนอลก็มั่นใจนะครับว่าจะมาคว้าชัยที่นี่ได้นะครับ นี่อาร์เตต้าทักทายกับซาบี้นะฮะ มาเราต้องมาดูกันว่า จะยังไงนะฮะขออภัยนะครับ เราไปเยือนอาร์เซนอลนะ พูดผิดนะครับโอเคนี่เดยองบอกใจเย็นชิวๆ
เป็นลูกเปิดมุมของอาร์เซนอลนะครับซาก้ามาแล้วครับ ส่งให้แกเบรียลเจซุสยังไงต่อครับเจซุสอ้าวไปถึงเส้นหลังไม่มีใครเข้าโอ้โหยิงอย่างนี้เรียบร้อยฮะ โอ้โหขึ้นนำไปแล้ว1-0นะฮะแกเบรียลเจซุสดูจังหวะนี้อีกทีครับ
โอ้โห ดูฮะปั๊บตวัดกลับมาแล้วก็เห็นช่องไม่มีใครเข้าบอลเลยนะ งงมาก จังหวะนี้เจซุสยิงนำไปก่อน1-0นะฮะจังหวะต่อเนื่องครับเดแคนไรส์นะครับเดแคนไรส์พยายามลากมาแล้วส่งมาให้เจซุสเจซุสส่งมาฮาแวตโอ้โหฮาแวตยิงฮะนึกถึงตอเลสสมัยยิงบาซ่าเลยสมัยอยู่เชลซีนะฮะอันนี้เป็นไคฮาแวตแทนนะฮะ โอ้โหใครไม่ฮาแต่ฮาแวตนะครับผม โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะฮะ บาซ่าเราก็โดนไปแล้ว2ลูกนะครับกลับมายากมากนะครับ โอ้โหแล้วน่าจะตกรอบ UCL แล้วด้วยนะครับ มีโอกาสโดนเด้งสูงมากซาบี้เฮอร์นันเดสของเรานะครับ โอ้โหเป็นไปได้ไงครับดูจังหวะภาพนี้อีกทีฮะ ดึงไว้แล้วกาเบรียลเจซุส assist วันนี้ assist 1ยิง1นะฮะ โอ้โหที่สำคัญคือไคฮาแวตครับปิดสกอร์ให้นะครับและจบเกมมาบาร์เซโลนาก็ตกรอบไปนะครับโดยที่อาร์เซนอลก็เข้ารอบต่อไปนะครับผม ลิโอเนลเมสซี่ก็ไม่สามารถพาบาร์ซ่าคว้าแชมป์ UCL ได้นะพอโดนชายคนนี้ใครไม่ฮาฮาแวตใครฮาแวต และจบฤดูกาลนะฮะก็โดนไล่ออกไปก่อนนะครับสำหรับซาบีเฮอร์นันเดสก็ทำไม่สำเร็จนะครับโดยลิโอเนลเมสซี่นะครับลงสนามไป13 นัดเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลือกนะเอาจริงเลยจะได้ลงสนามน้อยหน่อยนะครับลงไปทั้งหมด13 นัดยิง8ประตูกับอีก1แอสซิสต์นะครับแต่ทว่าบาร์ซ่าก็จบเป็นอันดับ2นะฮะอาจจะไม่ได้ทำ quest หรือว่าไม่ผ่าน object อะไรเงี้ยครับก็เลยโดนไล่ออกนะเพราะผม skip ไปเลยนะบางแมตช์ผมก็ให้ AI เล่นนะครับบางแมตช์ก็เล่นเองนะฮะตอนถ้วยโคปาเดเลนะฮะเราก็ไปแพ้ให้กับทีมในลาลิก้านะครับ2-1นะผมไม่รู้ชื่อทีมอะไรนะซุปเปอร์คัพก็เป็นแมนซิตี้นะครับ UCL เราก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลนะครับและนี่ก็คือซีรีส์ของลีโอเนลเมสซี่กลับมาบาร์เซโลนาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จสมหวังเท่าไหร่นะครับแต่ผมเอา real ๆเลยไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะนี่เมสซี่นะครับใจจริงก็อยากให้กลับมานะฮะถึงจะไม่ใช่แฟนบาร์ซ่าแต่เมสซี่ก็อยู่กับบาร์ซ่ายังไงก็ดูเข้าที่สุดแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม